เนี่ย เนี่ย ไปลงไปไปอาบน้ำไป ไปเลย สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุ แชนเนล นะครับ ไปเลยลูกเอาเลย มาเล่นน้ำนะครับนี่อยากดูน้องวายุเล่นน้ำนะครับผม เล่นแล้วเอายกรถก็ เป็นยังไงแฟนคลับของวายุนะครับ มุดน้ำเก่งนะครับ อันนี้ว่ายแล้ว หนูๆน้องๆดูคลิปวายุอาบน้ำก็ อย่าลงไปเล่นคนเดียวนะครับ เพราะว่าวายุเนี่ยเขาเล่นจนชินแล้ว ดูลีลานะครับ อ่า น้องอยู่กับแม่เล่นจนชินแล้วนะครับน้ำแถวนี้น้องก็เล่นบ่อยนะครับรู้น้ำตื้นน้ำลึกหมดแล้วนะครับ วายเลยลูกเออ มุดน้ำเก่งนะครับ โย่ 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 ถ้าไม่กลิ้งแล้วไม่ใช่วายุนะครับ ซ้ายขวาอัพ ดูงวงน้อยๆสะบัดไปสะบัดมา วันนี้เล่นอยู่คนเดียวเนื่องจากนาเข้าไปศูนย์นะครับ อยากกินโป่ง อยากกินโป่ง กินโป่งนะครับ นี่พลายวายุ คันดากแล้วคันคัน จบ พลายวายุ เรื่องอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกฟังตุ้ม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 เดี๋ยวตกฟังแล้วตกแล้ว เดี๋ยวกลิ้งเลย เดี๋ยวกลิ้งตกฟังเลย เอาเอาเอา เอา เอากลิ้งละกลิ้งละเอาเอา เอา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 เห็นคนละลิตรแล้ว เอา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  ไปไหนแล้วนะ เออจะไปตามอัวเขาบอก อืม โอ้ดูยังน้อยเออ อันนี้เล่นอิ่มหนำสำราญเลย ว่ายให้มันขับดูหน่อยอายุเออเดี๋ยว เอาเอาจมแล้วจมแล้ว จมแล้ว เอาจมแล้ว เออ โอ้อันนี้เอาเต็มที่เลย เล่นอะไร <laughs> โอ้ไปเล่นอะไรเล่นบัวแล้วนหายแล้ว ดูนาเพิ่งมานะครับเห็นนาแล้วจะไปหานาแล้วนน เออเห็นน้ำมาแล้ว เอาเร็ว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 เล่นหน่อยเร็ว เร็ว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  เอาเห็นนามาแล้วอย่าไปตามนาแล้ว เออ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  เออลองก่อนเลย โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ยไปเล่นอะไรกลัว กลัวพักทิ้งโป่งเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วเห็นหน้าไปแล้ว
เห็นนาไปแล้วอยากกลับบ้านตามนาแล้ว อยากกลับบ้านตามนาแล้ว เอาเล่นไป หนึ่งสองสามไป เอาเล่นไปเล่นคนเดียวอยู่นี่แหละเออ โอ้เล่นอะไรตัวเองเนี่ย เอาเอาเล่นไป เอา ทำงานทำงานเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เอา เอา โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ นั่นนะ
วายุตลอดบ้านแล้ววายุไปไหน
ไอ้ที่น่าตึมเที่ยงนั่นแหละก็ตลอดที่น่าอ้อยดอยเฮ้ย ฮะ เป็นกอไผ่แล้ว ถึงหมดถึงมวย มวยก็ทำก็โอ้สูง
สวัสดีพ่อทำไมโอเค อันนี้ละ
เฮ้ย เออ ไปนอนบ้านไป บ้านละคำแล้วไป ทำแล้ว มาหาเธอเรื่อยๆ มา ไป เออเข้าบ้านเด้อ มันไปไหนสิ นะคืนไปไหน ไปไปไหนไปกินน้ำหมด อ่าน้ำนี้ไม่กินนะครับวายุมากินแต่น้ำประปานะครับผม
วายุมากินแต่น้ำประปา วายุชอบกินน้ำประปาครับทุกคน
รักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผมขอบคุณแฟนคลับของ พลายวายุและพลายเทวฤทธิ์ทุกๆคนนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมนี่ไปไหน พอแล้วไหมมา มา โอ้ เดี๋ยวแป๊บมา มา มาวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ อ่าสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีแฟนคลับหน่อยเร็วสวัสดีครับบนสูงบน เฮ้ยขอบคุณก่อนสวยแล้วสวัสดีครับก่อนเร็วครับสวัสดีครับรักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุนะครับผมวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม มา
When I wake up, I feel.